เปิดบันทึกปิโตรเลียม ตอนคนไทยทำได้
เฮ้ยวันนี้อยากเคลียร์ซะหน่อย
เคลียร์อะไรลุงมาสักเข้มเชียร์
อ้าวก็เรื่องผลิตปิโตรเลียมนี่ไงล่ะคนไทยเองเนี่ยยังเข้าใจผิดชอบคิดไปว่าเราต้องพึ่งทีมงานจากต่างชาติต้องนำเข้านักธรณีวิทยาวิศวกรหรือว่าช่างเทคนิคเข้ามา
อ้าวเหรอ
เออไอ้สามสิบกว่าปีที่แล้วนะใช่แต่สมัยนี้เนี่ยรู้ไหมพนักงานเชฟรอนเนี่ยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนไทยเรานี่แหละขนาดผู้บริหารสูงสุดยังเป็นคนไทยเลย
โอ้ยคนไทยนี่เก่งแฮะ
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วชัวร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยนะเขาตั้งศูนย์ฝึกอบรมช่างเทคนิคปิโตรเลียมแห่งแรกขึ้นอบรมคนไทยจนเก่งมีความรู้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลเชียวละ
อืมคนไทยทำได้พึ่งตัวเองได้
มันก็เติบโตอย่างยั่งยืนยังไงล่ะ
อืม
ขอบคุณข้อมูลจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน และบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด